มาไปเวลาน่ะเอามาแล้ว ฝนตกดีเป็นตาหน่ายมื้อนี้นี่แหมตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันเซาอยู่ ออกจากห้องก็บ่ได้ คลิปก็อัดไปแล้วเรื่องหนึ่งแล้วรถไฟก็ม่วนอยู่ คนเบิ่งก็เบิ่งดีดีคือเพิ่นออกจากบ้านบ่ได้คือเฮาก็บ่รู้ <laughs> เอาเอาลมเข้าท้องกันต่อเถอะเว้ย <laughs> โอ้ยลมดีก็ดีเด้เออเข้าเทิงหูแม่นบ่มันก็ข่าวสารนี่ล่ะมันเข้าเทิงหูก็มานำลมนี่ล่ะยาดมแม่นบ่ก็มานำลม ดมดีมีแรงก็ฮ้วยปุ้นท้องเจ็บท้องอยู่ก็เซาญ้อนลมนี่ล่ะลมมันดีเนาะอืมเอาโอเค เข้าหูเด้อลมเข้าหู มันเป็นสื่อสารทางหูเว้านิทานก้อมสู่ฟังจักหน่อย มันก็เป็นการเปรียบเทียบเปรียบเปรยนี่ล่ะอืมอย่าสิว่ามันเป็นความจริงบ่จริงโบราณอิหยังนักหนานะเอาเอาง่ายๆพอได้เข้าใจเป็นมิติหนึ่งนะเฮาสิเว้าเรื่องหนึ่งสู่ฟังอืมมันเปรียบเทียบเกี่ยวกับว่าคนเคยไปไกลเห็นกว้างเห็นไกลกว่ากันแล้วก็กลับมาเว้าสู่กันฟังผู้บ่เคยไปก็บ่เคยเห็นแม่นบ่ล่ะผู้ไปเคยเห็นมาก็เว้าอธิบายกันยากอัศจรรย์ผู้ฟังก็ได้มันจินตนาการบ่ออกเพราะว่าความบ่บ่เคยไปบ่เคยเห็นนะอืมก็เลยเอาเรื่องง่ายๆเป็นการยกตัวอย่างเอาฮวกฮวกเขียดฮวกกบกับปลานี่เกิดนำกันมาอยู่ในน้ำแต่น้อยอืมปลาก็เกิดในน้ำกบก็เกิดในน้ำแต่ว่าเพิ่นผู้ฮวกกบนี่เกิดมาก็อยู่กับปลาก็เป็นหมู่กับปลาแม่นบ่หาอยู่หากินนำปลาสิเป็นปลาขาวปลาซิวปลาหยังก็คือกันนั่นล่ะเพิ่นเป็นเด็กเล็กน้อยอยู่มันก็เล่นซ่ากันลอยน้ำพากันหากินแมงเล็กแมงน้อยหากินขี้ไคลน้ำนำกันอืมก็ทั้งญาติกันก็ทั้งเล่นกันไปเรื่อยๆอืมเป็นหมู่กันเด้แต่น้อย <coughs> พอใหญ่ขึ้นมาหางกบก็เหี่ยนลงเหี่ยนลงซะแล้วอืมโผล่หัวขึ้นมาโอ้เห็นแม่นบ่ล่ะอ่ามาเห็นฟ้าโอ้ฟ้ามันหยังวะแม่นบ่ล่ะก็มุดลงไปบอกเสี่ยวอยู่ทางใต้เฮ้ยกูเห็นฟ้าเว้ยว่าซั่นแม่นหยังล่ะฟ้าปลาบ่จักปลาอืมกบก็ว่าโอ้เหลี่ยมพาบๆมีหยังบุพู้นล่ะอยู่เทิงฟ้าก็มีอีกหั้นน่ะอืมปลาก็ยังบ่เข้าใจอยู่แต่ว่าเพิ่นผู้กบนี่ก็บ่สามารถที่สิอธิบายให้หมู่ฟังแต่ว่าก็มันเดะพอเห็นฟ้าแล้วเว้าบ่เก่งอธิบายบ่ถูกแต่ว่าความมันความทะเยอทะยานมี แม่นบ่ล่ะ พอใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นซะแล้ว เอ้า มีขาแม่นบ่ล่ะ เอ้า กูกับปลามันบ่ค่อยคือกันดีหว่า กูสิอยู่เฮ็ดหยังวะน้ำนี่ แม่นบ่ล่ะ เต้นด่องซะแล้วล่ะ อืม ขึ้นมาเทิงโคก แม่นล่ะ มันเห็นหลายแนวเดะขึ้นโคกมานี่ เออ โอ้ มันบ่ธรรมดาตั่วนี่แหม ขาก็พาย่างได้ แม่นบ่ล่ะ ลืมปลาเลยบัดนี้ ไป แม่นบ่ ที่แรกก็ย้านไปจอบไปส่องอยู่เลาะห้วยนั่นล่ะ เออ จักหน่อยเพิ่นมีอิหยังมาคันคือห่างมาก็ตกมุดลงไป แม่นบ่ล่ะ มุดลงไปก็ไปพ้อหมู่อยู่หั้น เฮ้ย มึงมาไส โอ้ย กูไปนั่งเล่นเทิงโคกเว้ย ลมเย็นว่าซั้น เออ ลมเย็นแจ้งเหลียวไปไสก็ได้พู้นนะ เออ อากาศดี เออ มีลมพัด มีลมพัด มีหมากไม้หมากไหล มีแนวอยู่แนวกินหลาย เออ แมงอิหยังบินมาเนี่ยกูสนุกว่าซั้น อืม บ่อึดแต่แนวสิกินว่าซั้น บินมาสวบเอาสวบเอา บ่คืออยู่นี่เดะอึดกินว่าซั้นมันว่า เออ เห็นบ่เนี่ยกูใหญ่กว่ามึงแล้วนี่ว่าซั้น เออ ปลาก็ปะโธ่อะทัง เอ้า มึงคือไปได้วะ เฮ้ย กูมีขาว่าซั้น กูมีขามึงเห็นบ่นี่กูกับมึงบ่คือกันเดะว่าซั้น กูมีขากูเอาขากูนี่กูย่างเดะ กูบ่ได้ลอยน้ำคือนี่เดะว่าซั้น เพิ่นผู้กบว่าเออ ก็สิแม่นของมึงติล่ะเนาะ โอ๊ะ จำเป็นกูบ่มีขาคือมึงเว้ยเสี่ยวว่าซั้น เออ มึงไปหยังมึงก็มาเล่าสู่กูฟังก็แล้วกัน เพิ่นผู้กบนี่ก็ เออ เซาตื่นตกใจเออ กูไปกันเด้อ ปั๊บ ขึ้นโคกไปอีก แม่นบ่ล่ะ ฮอดยามมื้อแลงมาก็แมงเม่าก็มาหยังก็มาบัดนี้ จักมดจักแมงเม่าบัดนี้สนุกอยู่สนุกกิน ฮ้องได้ยินเสียงกันมาเริงทึงเทิด ไปไร่ไปนาแม่นบ่ล่ะ เออ ไปไกลเข้าเรื่อย ลึกเข้าเรื่อย อืม เห็นไปหลายเข้า แม่นบ่ล่ะ เพิ่นอยู่เทิงโคกเพิ่นหันใจได้เดะ เพิ่นสำบายเดะ เออ ความแตกต่างระหว่างอยู่น้ำกับหมู่เนี่ย อืม มันบ่คือกัน ปลาก็อยากไปคือกัน ปลาก็ไป แต่ว่าไปก็ได้บ่โดนบ่รอด คันน้ำสินั่นแหน่แต่ต้องคืนมา ต้องลากันอยู่บ่เซาว่าซั่นไป แต่เพิ่นผู้กบน่ะสบาย กูไปหาลี้กูไปหาคนรู้อยู่ไสก็ได้ กูบ่เดือดร้อน กูหัน กูหันใจอยู่เทิงๆได้สบายแม่นบ่คือมึงเดะ แม่นบ่ล่ะ มึงหนีจากน้ำบ่ได้มึงอะ แม่นบ่ล่ะ มันคนละโลกแล้วเราอะ เออ แต่ว่าก็บ่ได้เครียดขมให้กันดอก ก็กลับไปเว้าสู่กันฟังอยู่ อืม มัน โอ้ ทางเทิงเขามันธรรมดา แม่นบ่ล่ะ สิงสาราสัตว์โตบักใหญ่ งัวควายอิหยังโตบักใหญ่ แม่นบ่ล่ะ เออ เออ ขี้งัวขี้ควายกองบักใหญ่ กุดจี่บ่อึดกิน แม่นบ่ล่ะ เออ เว้าสู่ปลาฟังปลาบ่เข้าใจดอก เออ ก็ว่ากูก็ดี ฟังม่วนดี เออ กูก็แม่นผู้ละ ชาติหน้ากูสิเกิดเป็นกบคือมึงล่ะเสี่ยวเอ้ยว่าซั้น มึงไปไสมึงก็ เออ อย่าลืมกูเด้อว่าซั้น อืม ชาติหน้ากูสิไปเกิด เกิดเป็นกบคือมึงนี่ล่ะ เออ นั่นล่ะ คือ คือความแตกต่างของคนเรา คันขีดจำกัด แม่นบ่ล่ะ อาวุธบ่มี คนเฮาก็คือกัน คนเฮานี่มีทุกอย่างมันว่า <coughs> ความคิด คนเฮามันต้องใช้ความคิด นี่คือกัน ร่างกายนี่กินข้าวคือกันนี่ล่ะ กินปลาแดกคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าผู้หนึ่งพัฒนาความคิด ผู้หนึ่งพัฒนาความเชื่อ แม่นบ่ คันเชื่อในทางวิชาการ เชื่อความรู้ เชื่อความสามารถ ความเป็นไปได้ เชื่อว่าความขยันหมั่นเพียรมันสิสร้างเจ้าของ อืม กับผู้หนึ่งเชื่อเลขเชื่อเบอร์ แม่นบ่ล่ะ เออ เอากบไปทาแป้งเบิ่งลาย เชื่อเด้ นี่คือความเชื่อ คนคือกันนั่นล่ะ แต่มันเชื่อบ่คือกัน อืม ไปทาแป้งกบไปขูดต้นไม้ อืม เพื่อสิเอาเลข เพื่อสิรวย อืม ผิดซ้ำแล้วซ้ำอีก มันก็วนอยู่นั่นล่ะ สิบห้ามื้อ สิบหก สิบห้ามื้อก็เที่ยลองเที่ยหนึ่ง สิบห้ามื้อก็ลองอยู่เที่ยหนึ่ง ลองอยู่บ่เซา อืม ก็ลองอยู่เบิดปีเบิดชาตินั่นล่ะ เออ บ่ถูกก็แล้วไป บ่ถูกเอาอีก มันสิวนอยู่ซั่น อันนี้เขาเอิ้นว่าบ่แม่น บ่แม่นหากินหาเช้ากินแลงอิหยังนี่รุ่นนี้ อันนี้สิบห้ามื้อ หากินสิบห้ามื้อเที่ยหนึ่ง หาเงินมาสิบห้ามื้อเอาไปเสียเลขเสียเบอร์ <laughs> เออ บัดนี้ผู้เขาบ่เชื่อว่าเลขสิรวยญ้อนแม่นบ่ล่ะ เขาก็ใช้วิธีเก็บหอมรอมริบแม่นบ่ล่ะ ได้เงินมาก็เอ้า เดี๋ยวนี้มันทองเท่าใดล่ะ บาทละเท่าใด เออ เงินเดือนหมื่นกว่านี่ เก็บได้สองพันกว่าบาท ไปซื้อทองกำหนึ่ง บาทหนึ่งน่ะมันมีสิบห้ากำ ซุมื้อนี่กำหนึ่งประมาณ สองพันห้า สองพันหก สองพันเจ็ด สองพันแปด แล้วแต่มันสิขึ้นสิลง ก็ประหยัดก็ซื้อได้ส่ำนี้ ปีหนึ่งมีอยู่สิบสองเดือนเนี่ย ซื้อเดือนละกำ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  เดือนใดหลาย เดือนใดเก็บได้หลายก็ซื้อ กลายเป็นได้สิบห้ากำ สิบห้ากำได้ทองบาทหนึ่งครับ ฮอดสิ้นปีมาเจอกันดูบัดนี้เอา อัน อัน อันผู้ไปขูดหลังเต่า ผู้ไปหาเบิ่งเลขเบอร์ ผู้ไปเบิ่งอัน อันกล้วยออกฮวง <laughs> เออ อัน อัน อันซุมนี้ก็สิเบิ่งอยู่ซี้ล่ะ ก็คือปลาอยู่ในน้ำ พอเพิ่นมีแนวเบิ่งเท่านั้นเดะ ก็สิต้องคุยกับแมงละงำ คุยกับอิหยังไปเรื่อยๆ ตามประสา ตามประสาปลานะ เออ อันผู้เพิ่นผู้กบนี่เพิ่นไปเห็นแนวใหม่แล้วเดะ เพิ่นสนุกได้กินแมงเม่า เพิ่นสนุกได้กินกุดจี่ กินมด แม่นบ่ล่ะ แนวที่สิพาเพิ่นเจริญเติบโต เพิ่นอิ่มท้องอิ่มไส้ เออ เพิ่นก็เลยขยันที่สิมาหาผลประโยชน์ แนวความคิด แม่นบ่ล่ะ ก็คือคนผู้เขาเก็บทองนี่ล่ะ ปีแรกได้บาทหนึ่ง เอ้า เนี่ย ปีรุ่นมันอยากได้สองบาทเด้ มันหาวิธีคิดไปเรื่อยเด้บัดนี้ เออ หาวิธีคิด เอ้า แม่นข้อยได้อัดบ่เนี่ย โอ้ย เว้าไปเป่าๆ โอ้ บ่แม่น อัดอยู่ อัดอยู่ นาฬิกามันอยู่คนละหม้อง ได้เก้านาทีแล้ว อืม บัดนี้ผู้เพิ่น เอ่อ เขาประหยัดอดออม ผู้เขาเชื่อทางนี้ เขาก็ไปทางประหยัดอดออม แม่นบ่ล่ะ เขาก็มีทุนหลายขึ้นหลายขึ้น การว่าได้ลงทุนแล้ว เออ เราลงทุนอยากซื้อนั่นซื้อนี่เดะ เออ เราไปซื้อที่ซื้อทางไว้เปียงล่ะหนิ แม่นบ่ล่ะ ทองมันขึ้นบ่ไวคือที่เว้ย แน่ะ มันสิมีแนวความคิดที่สิอยากลงทุน ลงทุนเพราะว่าเขาคิดทางทางทุนแล้ว อืม ก็สิลงทุนตื่มกันตื่มกัน อืม มันสิความคิดมันสิไกลออกไปเรื่อยไกลออกไปเรื่อย เออ คือนั่นล่ะ นั่นล่ะ คือความเชื่อ คันเชื่อว่าก็ประหยัดอดออม แม่นบ่ล่ะ เออ สร้างเนื้อสร้างตัวจากเล็กจากน้อยไปนี่ คันมันติดนิสัยนี้ไป มันก็สินิสัยนี้ก็สิค่อยพอกพูนไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย อืม มันก็สิต่างกับไอ้กลุ่มที่นิสัย อืม ที่มักเล่นมักลอง วนเวียนกันอยู่หั้น อืม สมกันอยู่หั้น ผู้ใดมักเว้าเรื่องบัตรเรื่องเบอร์ ได้ยินเขาถูกเบอร์แล้วม่วนนำกุบ เขาเลี้ยงก็ไปกินนำ โสกันม่วน ม่วนเด้อ รอบหน้าเจ้าอย่าลืมบอกข้อยเด้อพี่ แม่นบ่ล่ะ ได้ตัวใดดีบ่รอบนี้ แม่นบ่ล่ะ เลาก็สิคุยกันอยู่หั้น ก็คือกลุ่มปลาคุยกันแม่นบ่ไป อืม ไปพ้อหยังยามอยู่ไสก็เว้ากันเรื่องเรื่องของปลานั่นล่ะ เออ มันบ่แม่นกลุ่มนี้แล้ว อืม กลุ่มผู้เขากบนี่มันมาเห็นหมูเห็นหมาเห็นงัวเห็นควายมีการผจญภัยมากมายขึ้น เออ กบก็สิคิดว่ามึงชาติหน้ากูต้องเป็นงัว กูต้องเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ อธิษฐานจิตใจฮึกเหิมกูอยากใหญ่เท่านั้นใหญ่เท่านี้ แม่นบ่ล่ะ ถึงสินั่นมันก็จินตนาการมันก็ไปแล้ว แต่ว่าปลานี่บ่มีจินตนาการไปทางใด เออ เพราะว่าขีดจำกัดของความคิดความเชื่อมันอยู่เท่านั้น อืม มาเทียบกับคนเราก็คือกัน คนเรามันต้องเอาความเชื่อเป็นเกณฑ์ คันเชื่อไปในทางเป็นไปได้เฮ็ดได้ มันก็มีความเจริญรุ่งเรืองไปหน้าติ๊กติ๊ก อันผู้บ่เชื่อว่าความขยันหมั่นเพียร ความซื่อสัตย์ ความต้องสมองต้องเป็นไปได้ ต้องทำมาหากิน ต้องเก็บอบออม ซุมนี้บ่ได้มีกลุ่มเชื่อทางด้านนี้ เขาบอกว่ามียืมอยู่ไสไปวับ ชวนกันไป อืม อืม ผัวกับเมียเป็นข้าราชการก็ไปยืม อั่น ไปยืมเงินอิหยังเกาะเขาว่า <laughs> อั่น ผัวเมีย ผัวกับเมียครูก็ไปยืม ผัวเมียครู เออ ไปยืมสหกรณ์ เออ แต่ว่าประชาชนก็จูงมือกันไป ธ.ก.ส. ว่าซั้น หมอกับหมอฉีดยาให้กันหมดมื้อ <laughs> นี่ก็ช่วย เอ้า เอาไว้เท่านี้ซะก่อนมื้อนี้